โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดันแรงดังเช่นเคยนะครับ เกมนี้ผมว่าจะขึ้นปรมาจารย์ 4 ให้ได้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นได้อะนะ ถ้ามันไม่ลบผมว่าถึงแน่นอนครับ ปรมาจารย์ 4 แต่ผมต้องทำให้มันขึ้นได้ภายในตานี้นะครับ เพราะว่าแรงใกล้ถึงแล้ว ตานี้ต้องถึงให้ได้ ตอนนี้ซ้อมยิงไว้ก่อน เผื่อเจอคนจะได้ยิงโดน <laughs> เซฟไงครับ จังหวะนี้ผมขอลงที่บ้านสี่แยกไฟแดงนี้นะครับ มันน่าจะมีคนนะผมว่า
Wow.
เอาผมไปไม่ได้ เฮ้ย เกมนี้ติดบั๊ก อุ้ย หายตัววะนี่ น่าจะเน็ตไม่ดีนะครับผมว่า ดีนะไม่มีคน ถ้ามีคนนี่ผมล่วง ไปเฝ้าลาดมะม่วงแล้ว แบบผมโชคดีไงครับ ไม่มีคน
Oh my God! Wow!
เฮ้ย คน เฮ้ย เพื่อนคมจัด อุ้ย ระเบิด เฮ้ย สไน มีคนจะขึ้นมาเปล่าวะ น่าจะไม่มีนะครับผมว่า
Head over here.
ผมไปฝั่งนั้นดีกว่า เผื่อจะมีคนให้ยิง อุ้ย ไม่มีคนว่ะ เอาจริงดิ เมืองนี้ไม่มีคนเหรอครับเนี่ย ขอลงไปข้างล่างดีกว่า เผื่อจะมีคน อุ้ย ของก็ยังอยู่ครบ น่าจะไม่มีคนจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย คนมา ผมนึกว่าไม่มีคนนะเนี่ย มาดิ ล่วง มาดิ มาผิดที่ก็ล่วงแบบนี้แหละครับ เฮ้ย เพื่อนมัน โอ้โห <laughs> ยิงมั่วเลย จะล่วง หุย ผมล่วง <laughs> ยิงคมเกิน เหลือจะเชื่อ ขอตัดไปตอนเกิดแป๊บ มาครับ ตานี้ผมขอเอาจริงละ <laughs> ขอเอาจริงหน่อยละกัน เฮ้ย เห็นคน ผมต้องลงตามคนนี้นั่นแหละ <laughs> เผื่อจะได้ตุยหลัง นี่ <laughs> เสร็จละ นี่ เดี๋ยว นี่ ตุยหลัง เฮ้ย มันเห็น มาดิ ล่วง <laughs> ตุยหลังไปหนึ่งสเต็ป เฟี้ยวเฟี้ยวอะครับ เฮ้ย ขบวนข้างหลัง มาดิ ล่วง นี่ <laughs> เป็นไงล่ะพ่อหนุ่ม เฮ้ย คน โอ้โห ยิงเจ็บจัด มา ผมขอพันยาก่อน แป๊บ เดี๋ยวเจอกัน นี่ ต้องขึ้นไปดักเองข้างบนนี่ ถึงจะได้เปรียบ อุ้ย มันเห็น <laughs> นี่ อุ้ย อันตรายนะเนี่ย สองคน ผมว่าผมต้องไปแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวโดนลุม เห็นแล้วเด้อ
Let's go.
จังหวะนี้ขออ้อมนะครับ ไปทางนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย คน ชิบหายแล้ว ต้องยิงซะแล้ว มาดิ อุ๊ย คมจัด ปืนก็แรงเกิน ยิงทีเดียวร่วง ผมขอตัดไปตอนผมได้เกิดก่อนนะครับ
A few moments later.
มาตานี้ ผมขอจริงละ <laughs>
Head to the target. Enemy spotted.
ผมหวังว่าลงไปนี้จะไม่มีคนนะครับ
Revival kit here. Enemy spotted.
Head over here.
Enemy spotted.
น่าจะไม่มีคนแหละแบบนี้ ไปหาฟาร์มของดีกว่า
Yes! Let's check out here.
โอ้โห แถวนี้เดือดจัด โห วงบีบเร็วเกิน ยังไม่ได้ฟาร์มของเลย ไปข้างหน้าดีเปล่าวะ ขออ้อมไปทางซ้ายดีกว่า อุ้ย วง เข้าไปทางนี้ดีกว่า หามองแต่คนจนลืมดูวง <laughs> เสียวคนยิงจัด หวังว่าจะไม่มีคนดักนะครับ เฮ้ย คน มาดิ เฮ้ย มีคนจุดบั้งไฟด้วยว่ะ ถ้ากระสุนโดนนี้ผมบอกเลย ว่าโคตรเฟี้ยว โคตรยิงไกล ผมต้องข้ามไปฝั่งนั้นแล้วแหละ ขึ้นข้างบนดีกว่า
Head to the target.
หวังว่าจะไม่มีคนนะครับ เฮ้ย คน จังหวะนี้ต้องเอาปืนน้อยนี่ยิงซะแล้วแหละ หุย เอ้า ปืนยิงไม่ออก ล่วง นี่ ปืนเล็กก็ล่วงได้
Revival kit here.
นี่ ปืนร้อยเนี่ย ปืนน้อยทรงพลัง เฮ้ยคน ผมว่าผมต้องเก็บของแล้วขึ้นข้างบนดีกว่า จะได้เปรียบ
The safe zone is shifting. Weapon here.
มีคนเปล่าวะ เฮ้ย ไม่เห็น แปลว่าไม่มี ผมขอไปบ้านหลังนั้นดีกว่า เชอะ กระโดดขึ้น เร็วๆเลย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงตีน จังหวะนี้ผมต้องขึ้นไปชาร์จแล้วแหละ มาดิ โอ้โห ยิงคมเกิน เอาเป็นว่าผมตัดไปตอนผมได้เกิดก่อนนะครับ
A few moments later.
โอ้โห คน จังหวะนี้ ผมต้องลงไปแอบซะแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวคนเห็น แถมปืนน้อยด้วย ผมต้องซุ่มเอาไว้ดีกว่า นี่มันไม่เห็นครับ <laughs> ยิงเลยละกัน มาดิ <laughs> กลัวปืนเล็ก <laughs> วิ่งเร็วจัด นี่ ยิงเลย ต้องเข้าไปดันแล้วแหละ อยู่นิ่งๆดิเฮ้ย <laughs> จะคานหลบไปไหน เฮ้ย นี่ ซ้ำเลยละกัน โอ้โห คนมา โอ้โห ผมร่วง <laughs> ผมร่วงอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เล่นใหม่ก็ได้ เกมยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารสิครับ เกมนี้ผมตายเยอะจัด <laughs> ผมขอตัดภาพไปตอนผมได้เกิดก่อนนะครับ
A few moments later.
มา ผมได้เกิดละ อุ้ย คน ผมต้องลงตามไปแล้วแหละ เผื่อจะได้ดักยิง ไม่ใช่สิ ตุ๋ยยิง อุ้ย ว่าจะลงหลังคาซะหน่อย ลงไม่ได้เฉย มี ไม่ล่วงก็บุญแล้วคราวนี้ มาดิ นี่ <laughs> กระโดดทำไมวะเฮ้ย มันน่าจะนึกว่าผมอยู่ข้างๆนั้นนะครับผมว่า แต่ผมขึ้นข้างบนไม่ได้ไง <laughs> เฮ้ย คน โชคดีจังวะ คนโคตรเยอะ อุ้ย ผมร่วง <laughs> น่าจะโชคร้ายแล้วนะครับ ไม่ใช่โชคดีแล้ว อุ้ย คนนี้เล่นเอาจัด อยู่บนเลย อยู่บนตรงนี้เลย <laughs> อย่างเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว โคตรตึง เล็งอะไรวะเฮ้ย เขาน่าจะมองเห็นผีนะครับผมว่า เฮ้ย คน อุ้ย คนนี้แม่งเอาจัด เล็งรอเลย <laughs> รู้ได้ไงเฮ้ยว่าคนจะลงตรงนั้น <laughs> อย่างเฟี้ยว เอาเป็นว่า ตัดไปตอนผมได้เกิดก่อนนะครับ
A few moments later.
โอ้โห เกิดมาก็ออกหมอก เฮ้ย ผมว่าผมต้องลงหลังคาแล้วแหละ จะได้ตุ๋ยหลังยิง เฮ้ย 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 คนนี้ ถึงเวลาตุ๋ยหลังแล้วแหละ <laughs> เสร็จกู อุ้ย ล่วง นี่ หล่อยยิงฟรี มีใครอีกเปล่าวะ น่าจะไม่มีแล้วมั้ง เฮ้ย มีคนลงมาใหม่ เชี่ย มาดิ อุ้ย จะล่วง สกิลอะไรวะนั่น โคโน่นั่น เฮ้ย เฮ้ย ชีวิตมันเต็มเร็วเกิน เหลือจะเชื่อ เฮ้ย ผมได้ที่3 7 คิวตึงๆ อุ้ยผมแบกเฉย <laughs> ผมตายตลอดก็แบกได้ไง เฮ้ย ผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะ ว่าผมจะได้แบก อุ้ย วินาทีขึ้น ปรมาจารย์ 4 นะครับ
<laughs> Yeah, boy.
อุ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครดูผมมาจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมไปละ Let's go.